ทำแบบนี้ชีวิตดีราวมีปาฏิหาริย์ อาจารย์ลักษณ์ฟันธงแล้ว หก ราศีนี้เท่านั้น รวยจนงงเปลี่ยนแปลงฉับพลัน จุดพลิกชีวิตสู้แล้วรวย อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ เปิด หก ราศี มีเกณฑ์ชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ เปลี่ยนแปลงฉับพลัน ย้อนชีวิตตัวเองจากมรสุมดราม่าซุปตาสาว พลิกชีวิตเช่นกัน รายการตีสิบเดย์ เปิดเส้นทางชีวิตอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ เล่าช่วงชีวิตปาฏิหาริย์ของอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ เคยทำนายถึงดาราสาวระดับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศ ทำให้ถูกด่าอยู่ สอง ปี ที่เป็นข่าวปี สี่หก ดูดวงตัวเองจะดังมาก ปี สี่แปด ได้เช่าช่องทำรายการฟันธง จะแถลงข่าวเปิดช่องทีวี ปรากฏอีกด้านมีแถลงข่าวที่โพลิพัทตุ้มเลย จากหาได้เดือนละหมื่น เป็นหาได้เดือนละล้าน สองล้าน สามล้าน ห้าล้านเลยทันที แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ จากปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กี่ปีก็ยอมรับว่าท้อแท้ใจ ใครก็อยากรวยเร็ว แต่เส้นทางนั้นต้องสร้างบุญ กตัญญู ทดแทนคุณ สร้างบุญต่างๆ ทำมาอย่างยาวนานพิธีกรถามว่าราศีไหนจะเป็นแบบอาจารย์ลักษณ์ที่จะมีชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ในปี หกเจ็ด อาจารย์ลักษณ์กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ สี่ ราศีบวก สอง ทั้งหมด หก ราศีเลย โดย สี่ ราศีได้แก่ เมษ กรกฎ ตุล มังกร เป็นราศีแม่ธาตุ เมษธาตุไฟ กรกฎแม่ธาตุน้ำ ตุลแม่ธาตุลม มังกรแม่ธาตุดิน และพฤษภพิจิก รวม หก ราศี เพราะดาวมฤตยูกำลังจะโคจรทับพฤษภเล็งพิจิแล้ว เมษเป็นจุดสู้แล้วรวย กรกฎมีองค์ประกอบจะรวยได้ครบมุม มั่งคั่ง ราศีเด่นปี หกเจ็ด ก็คือกรกฎ ราศีตุลจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ร่ำรวย ขยับขยายปัง ราศีมังกรจะเป็นจุดขยับขยาย เริ่มต้นที่ดี มีบ้านรถ มีโปรเจกต์ การงานเติบโตรุ่งโรจน์ใน หก ราศี ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบฟันธงว่า ราศีที่ปี หกเจ็ด นี้จะมีจุดพลิกชีวิต สู้แล้วรวย เปลี่ยนแปลงฉับพลัน ซึ่งได้แก่ราศี เมษ กรกฎ ตุล มังกร พฤษภ พิจิก ฟันธง